You only call me under, you only call me under, you only call me under.
พี่แฟมฝึกเพลงนี้มาไม่ใช่เหรอ
เอาดิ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 เอาเทศกาลจากเรา
ยา ว
Come on me me take on สวัสดีครับทุกคน ยังเป็นไงบ้างครับทุกคนได้ดู showcase ที่ผ่านมาไหมครับของโรงเรียน มีใครได้ดูบ้างไหม
ชอบไหม
ชอบไหมชอบไหม
เออเราเต้นกันเหนื่อยมากเลยนะ
<laughs> ครับทุกคนสวัสดีครับ วันนี้เก่งมากขอบคุณครับ มีใครได้ดูโชว์บ้าง มีใครได้ดูโชว์บ้าง <laughs> สวัสดีครับ
นี่อยู่ในกระเป๋าอะ
มีใครได้ดูโชว์บ้าง
อยู่ในกระเป๋าสีขาวอะ
สวัสดีครับทุกคน ไหนใครดูโชว์ ใครดูโชว์ กดหัวใจสีขาวมาหน่อย เขาบอกว่าสมุยหนาวไหม
ไม่หนาว
ไม่หนาว เขาดู เย่ขอบคุณนะครับ ดูผ่านไลฟ์ตอนเย็น ก็คือรอบล่าสุดตอนนี้นั่นเอง ใช่ไหม
ไลฟ์
โอ้ยจะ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 ว่าสวัสดีครับท่านผู้ชม
และนี่นะฮะก็คือ
และนี่คือ
คุณครูของเรานะฮะ
สวัสดีค่ะ
ลูกศิษย์ นี่นี่คือลูกศิษย์ของ
เอ้า
ทำ
ผมเองนะฮะ
เอ้า
สัมภาษณ์สัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อยคิดอะไรทำไมถึงอยู่ดีก็ทักมาชวน
ค่ะ คิดไม่ถึงค่ะ
เออ
เรียกได้ว่าคิดหรือเปล่าครับผมที่มาชวน
เออ ทำไมทำไมอยู่ดีทักทักมาชวนว่าแบบให้มาเต้น showcase
เฮ้ยต้องตอบอะไรอะคิดไม่ทันเลยอะน้ำตาจะไหลแล้วอะทำยังไงดีอะก็เพราะว่าธีมคอนเซ็ปต์ปีนี้มันเป็นแบบสลับชายหญิงใช่ไหมแล้วเราก็เลยอยากได้ภาพที่แข็งแรงมากขึ้นประจวบเหมาะกับว่าเราได้ทำรายการ
เอ้ย เออ เออทำไม อ่าฮะ
LAZiCON แล้วเราก็ได้เจอน้องๆที่น่ารักทั้งหมด
ใครใครใครพิเศษสุด
ไม่ใช่มึงอะ
<laughs> ไม่คือ คือจะบอกว่าคือจะบอกว่าจริงๆอ่ะ
คุณโดนไปขับถล่มแล้วเฟิร์ส
<laughs> คือจะบอกว่าจริงๆก็คือสนิทกับครูครูสนิทกับพี่ๆฮาเลมเชคทุกคนนั่นแหละเพราะว่าเราทำงานกันเกือบครึ่งปีอยู่นะ
ใช่นานมากฉันเป็นตัวละครลับไงเพราะเป็นคุณบอบอ
ใช่ไหม แล้วก็ เออนี่พี่ เออก็คือคุณบอบอคือพี่แบมใช่ไหม
บอบอใช่
ก็คือพี่แบมอ่ะเป็นคน support
เออ
เออในแบบหลายโชว์เลยเราก็จะแบบเอาจริงตอนนั้นที่ทักมาชวนปั๊บเราก็รู้สึกว่าแบบเออเออมามามาแบบพร้อมช่วยพร้อมแบบ
เออ
พร้อมลุยเออพร้อมแบบพร้อม
เออเออ
support
จริงปะเนี่ย
จริงเออก็
น้ำตาจะไหล
หาชุดเองก็เอ้ย
ก็คือเราจะบอกว่าจริงๆแล้วสปอนเซอร์หลักของทีมเราก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะก็คือพาโร พาโรเองเพราะพาโรทำทุกอย่างแล้วทั้งต้อนน้องมาซ้อมทั้งนัดคิวหาเวลาซ้อมหาชุดแล้วก็ดูแลตัวเองทุกอย่างรวมถึงเรื่องหน้าผมด้วย
<laughs> เออ เออ เออก็เต็มที่เต็มที่เรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยได้มีอุ้ยเขินว่ะคือแบบเราเราไม่ค่อยได้มีโอกาสได้แบบช่วยเหลือกันสักเท่าไหร่ปกติแบบมีแต่พี่แบมใช่ไหมที่แบบช่วยรอเรารู้สึกว่าเออปีปีหนึ่งคงมีแบบนี้แหละเออคงแบบเออมีปีหนึ่งแบบครั้ง
แต่เมื่อวานนะเมื่อวานมันมีคนบอกนะว่าพี่ผมอ่ะก็รักพี่แหละแต่ผมอ่ะไม่รู้จะตอบแทนยังไง
เออ เออใครหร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 อ
เออใครหรอใครหรอใครหรอคนนี้หรือเปล่าคนนี้หรือเปล่า
เรา เออเออสมุยหรอ
เมื่อวานมีคนบอกว่าผมอ่ะก็รักพี่นะแต่ผมอ่ะไม่รู้ตอบแทนยังไงเลยอ่ะว้า
เออ เออไม่รู้จะตอบแทนพี่ยังไง เออสมุยเหรอ
มาเต้นไง
เออ
เออ
เออเราก็รู้สึกว่าแบบเออเราก็เอาจริงๆอ่ะบางคนจะแบบจะรู้สึกว่าเรามาฐานะ LAZiCON หรอคือเราเอาจริงๆให้พูดตรงๆนะเปล่า เอาจริงๆคือเปล่าเราเราไม่ได้มาในฐานะ LAZiCON คือเอาจริงๆแล้วอ่ะเรามาฐานะเน้นมาฐานะน้องเว้ยทุกคนก็คือ เอาจริงๆแบบพี่ๆที่ฮาเลมอ่ะทุกคนอ่ะก็เหมือนแบบเป็นเป็นพี่เราคนนึงเนาะเราก็รู้สึกว่าแบบอยากจะมา support เพราะรู้สึกว่าที่ผ่านมาพี่เขา support เราเยอะมากๆแล้วเหมือนแบบถ้าครั้งนี้เรามีโอกาสได้แบบ support พี่ๆทุกคนเนี่ยเราก็เราก็อยากจะแบบมา support ทุกคนไง นั่นแหละ ประมาณนั้น ฟัง เล็บหลุด นั่นแหละ ทุกคน ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆคือเหมือนจะว่าไง ก็คือสมมุติงานโรงเรียนใช่ไหม showcase อะ showcase ของงานโรงเรียนอะก็จะมีคุณครูหลายคนใช่ไหมแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรอะ จะมีหลายโชว์มากๆเดี๋ยวอันเนี้ยเราอยู่ที่ exhibition เนาะเนี่ยสมมุติใช่ไหม เนี่ยก็คือจะจะมีแบบ มีพี่มีครูหลายคนมาก ก็คือแต่ละคนก็เหมือนพี่แต่ละคนอ่ะก็คือจะมีคัดคัดนักเรียนของตัวเองใช่ไหมเขาก็จะเอานักเรียนของตัวเองมาเต้น showcase แล้วก็มาเต้นในงานนี้ใช่ไหมแล้วก็แล้วก็รวมไปถึงว่าเออสามารถชวนสามารถชวนน้องข้างนอกเนี่ยมาเป็นมาจอยมาจอยในโชว์ได้เช่นแบบสมมุติอย่างหมีภูอย่างเงี้ยหมีภูอ่ะก็ ก็มาช่วยพี่ปีมาช่วยโชว์พี่ปิงโชว์สุดท้ายเมื่อกี้ที่ผ่านมาเราก็มาช่วยพี่แบมอย่างนี้ก็เลยแฟนก็เลยลากสมุยลากชีต้าลากเฟิร์สมาช่วยด้วยกันเออเพื่อแบบว่าไปแบบเอาให้มันแบบ แบบออกมาให้มันโอเคที่สุดอะไรอย่างนี้ เล็บหลุดเจ็บไหมนิดหน่อยครับยังไหวทุกคนสบายชิลมาก แต่ว่ารอบแรกอะตกใจเต้นเต้นเต้นอยู่แล้วแบบเอ๊ะเล็บเล็บหายไปไหน <laughs> เออ พี่แฟนเต้นลายสวยมากขอบคุณนะฮะทุกคน นั่นแหละ สวัสดีฮะสวัสดีฮะ นั่นแหละทุกคนก็เอาไว้ ติดตามน้องๆทุกคนที่เหลือด้วยหมายถึงว่า ในลาดก็คงแบบเออมีน้องๆหลายคนที่เราจะผัดวนเวียนวนเวียนกันแบบไปแบบ support ทุกคนเนาะ นั่นแหละ ไว้เจอกันนะฮะทุกคนไว้ว่ามีโอกาส